ยังอยู่ที่เรื่องเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะ ใครเพิ่งเข้ามาพิมพ์ชื่อด้วยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรื่องเนาะ ตามงานนะครับ ใครค้างงานอะไรบ้าง ไปดูในไลน์นะ เป็นงานของเดือน มกรากับกุมภานะครับ ในไลน์ใครค้างอะไรก็ทำส่งเนาะ งานส่วนใหญ่ไม่ยากเลยนะ กดคลิกเข้าไป เคลียร์เคลียร์เคลียร์ กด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 เสร็จแป๊บเดียว ไปตามมานะครับ งานจะได้ไม่ค้างเกินเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเดือนมีนา เดือนมีนานี่เหลือเวลาอีก แป๊บเดียว อีก 2-3 อาทิตย์นะครับ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็จบแล้วสำหรับป.5 เนาะ ปีหน้าเธอขึ้นป.6 แล้ว หัวข้อเป็นเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับวันนี้ ลักษณะเนาะ บางลักษณะเนี่ยสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้ บางลักษณะถ่ายทอดจากปู่ย่าตายายสู่รุ่นลูกได้เนาะ อันนี้แล้วแต่แตกต่างกัน การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทำให้เราเนี่ยมีลักษณะบางลักษณะเหมือนพ่อแม่เรา เหมือนปู่ย่าเรา เหมือนตายายเรานะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมมันมีอะไรบ้างที่ถ่ายทอดถึงกันได้เนาะ บางลักษณะถ่ายทอดถึงกันได้นะ บางลักษณะไม่สามารถถ่ายทอดถึงกันได้ เรียกว่า ลักษณะที่ไหนที่มันถ่ายทอดถึงกันได้จากพ่อแม่มาสู่รุ่นลูกนะ เราจะเรียกมันว่าลักษณะทางพันธุกรรม อันไหนที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้จะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ก็มีหลายอย่างด้วยกันเนาะมาดูลักษณะทางพันธุกรรมแรกที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกได้ ก็คือการมีลักยิ้มกับการไม่มีลักยิ้ม ลองไปสังเกตตัวเองนะตอนนี้เลย บางคนจะมีลักยิ้ม บางคนก็จะไม่มีลักยิ้ม ลักยิ้มเนี่ยถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่เราได้นะครับ หรือว่าถ่ายทอดจากปู่ย่าเนาะ มาดู เอ้ย ถ้าเรามีลักยิ้ม ก็ลองกลับไปดูว่าพ่อแม่เรามีลักยิ้มไหม ปู่ย่าตายายเรามีลักยิ้มไหมนะ ดูได้จากตรงนี้นะครับ ลักษณะต่อมาที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ ก็คือสีผิว อันนี้ไม่เกี่ยวกับการไปแบบนั่งอาบแดดนะ บางคนผิวสีคล้ำอย่างเงี้ย ก็กลับไปดูพ่อแม่เรา ลักษณะแบบผิวคล้ำไหม บางคน ผิวสีขาว ผิวขาวมากเลย ก็กลับไปดูพ่อแม่เราว่าผิวขาวจริงไหมอย่างเงี้ย อาจจะมาจากปู่ย่าตายายก็ได้ สีผิวเป็นหนึ่งลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อย่างเช่นเราเป็นคนชาวเอเชียเนาะ เอเชียก็จะมีผิวออกสีแทนๆหน่อยอย่างเงี้ย ถ้าไปทางยุโรปทางอเมริกาเนาะ เป็นฝรั่งก็จะมีสีผิวอีกแบบหนึ่ง สีผิวสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ ต่อมาสิ่งที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เนาะก็คือลักษณะของผม ถ้าเราผมตรง พ่อแม่เราอาจจะผมตรงเนาะลูกก็จะผมตรงอย่างเงี้ย บางคนผมหยักโศก ลักษณะของผมหยักโศกก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อันนี้ต้องกลับไปดูนะครับก็เป็นลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ น้ำหนักก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะ บางคนจะมีโครงร่างที่ใหญ่เนาะโครงตัวเนี่ยใหญ่ ก็ถ่ายทอดมาจากพันธุกรรมจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้ แต่น้ำหนักเนี่ยเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ บางส่วนไม่ได้เกี่ยวกับ รุ่นพ่อแม่อย่างเดียวอาจจะเกี่ยวกับอาหารการกินผสมกันเข้าไปอีกนะยิ่งเราทานน้ำตาลเยอะทานของมันเยอะเนาะน้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะ แต่ส่วนใหญ่โครงเนี่ยโครงของร่างกายเนี่ยจะถ่ายทอดจากพันธุกรรม เป็นลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ถ่ายทอดจากพ่อแม่มาสู่รุ่นลูกได้ ต่อมาคือหน้าผากก็ไปดูหน้าผากของตัวเอง บางคนแบบหน้าผากตรงๆเรียบๆบางคนก็จะหน้าผากมาโค้งๆเป็นรูปหัวใจแบบเนี้ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายลงมาสู่เราได้เช่นกันนะครับ ต่อมาสิ่งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับก็คือคิ้วของคนเรา บางคนคิ้วต่อก็คือคิ้วต่อก็คือคิ้วขยับมาใกล้กัน ตามภาพเลยเนาะ เนี่ยคิ้วต่อ ก็สามารถถ่ายทอดตามลักษณะทางพันธุกรรมได้บางคนคิ้วห่างๆ ก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เป็นลักษณะที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนได้นะครับ ต่อมาการถนัดความถนัดนะครับถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเนาะบางคนบอกว่าถนัดซ้ายถนัดซ้ายตลอดเลย ก็ต้องกลับไปลองหาดูว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยมีใครถนัดซ้ายบ้าง ก็จะถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมการถนัดซ้ายและขวาเนาะปกติคนเรานะมันจะมีข้างที่ถนัดอยู่หนึ่งข้างเนาะบางคนบอกว่าโอ๊ยถนัดทั้งสองข้างเลยมันจะมีหนึ่งข้างที่ถนัดกว่านะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ความสูงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าพ่อแม่มีรูปร่างสูงเนาะลูกแน่นอนก็จะมีรูปร่างสูง แต่ความสูงเนี่ยนอกจากลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับการกินด้วยดังนั้นเขาก็เลยให้นักเรียนทานนมเนาะมีนมโรงเรียนไปให้ทานเข้าไป เพื่อเพิ่มความสูงเข้าไปอีกรุ่นลูกรุ่นหลานมันก็จะสูงเพิ่มเข้าไปอีกได้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกได้ ตานะครับตาชั้นเดียวแบบนี้ หรือว่าตาสองชั้นเนาะก็ต้องกลับไปดูตัวเองละ ว่าเฮ้ยเราอะตาชั้นเดียว ไหมหรือว่าเราตาสองชั้น เราก็สามารถกลับไปดูรุ่นพ่อแม่เราว่า เราถูกถ่ายทอดมาจากใครกันแน่ ส่วนใหญ่ถ้ามีเชื้อสายจีนอะไรพวกนี้เนาะก็จะมีแบบตาชั้นเดียว อันนี้เป็นลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับลักษณะของชั้นหนังตา ติ่งหูกับการไม่มีติ่งหูลองจับดูได้นะครับติ่งหูที่เด่นชัดคือติ่งหูรูปปั้นของพระพุทธเจ้านะ การมีติ่งหูเนี่ยเราจะจับได้ถ้าใครมีติ่งหู ส่วนคนไม่มีติ่งหูเนาะก็จะแบบเนี้ยก็จะไม่มีติ่งหูย้อยลงมาข้างล่าง ลักษณะแบบนี้ก็เป็นลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เช่นเดียวกันนะครับ หมู่เลือด หมู่เลือดนี่ก็สำคัญนะครับหมู่เลือดเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ นักเรียนควรจะรู้จักหมู่เลือดของตัวเองเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าสมมติเจออุบัติเหตุต่างๆอย่างเงี้ยเติมเลือดเข้าไปอย่างเงี้ยต้องเติมให้ถูกหมู่นะถ้าเติมผิดหมู่ปุ๊บเลือดจะตกตะกอนแล้วเราจะเสียชีวิตนะครับ หมู่เลือดหลักๆนะก็จะมีหมู่ A หมู่เลือด B หมู่เลือด O หมู่เลือด AB ลองไปถามพ่อแม่ดู ว่าอุ้ยเราหมู่เลือดอะไรกันแน่ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ก็จะมีหมู่เลือด4หมู่เลือดหลักๆนะมีหมู่เลือด A หมู่เลือด B หมู่เลือด O และก็หมู่เลือด AB หมู่เลือด A ก็ต้องไปเติมกับให้กับคนที่เป็นหมู่เลือด A หมู่เลือด B ก็จะไปเติมกับคนที่หมู่เลือด B นะครับหมู่เลือด O หมู่เลือด O เนี่ยสามารถที่จะ เอาไปให้หมู่เลือด B ได้หมู่เลือด A ก็ได้แล้วก็เติมได้ของตัวเองเท่านั้นนะครับ AB นี่รับได้มาจากหลายหมู่เลือดเลยถ้าสมมติเราหมู่เลือด AB นะเราสามารถรับหมู่เลือด A ได้หมู่เลือด B ได้นะครับ เพราะว่า AB มันจะซ้อนกันอยู่นะครับอันนี้ก็จะเรียนลึกขึ้นในระดับมัธยมนะครับว่าทำไมหมู่ A ถึงรับได้หมู่ A เท่านั้นอย่างเงี้ยหมู่ AB ถึงรับได้หมู่ A ด้วยหมู่ B ได้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดมันอีกยาวเลยเป็นอีกหนึ่งบทใหญ่ๆนะครับการรับเลือดซึ่งการรับเลือดเนี่ยสำคัญ เวลาเราประสบอุบัติเหตุต่างๆนะครับต้องรับเลือดให้ถูกหมู่ ต่อไปสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะก็คืออย่างเช่นการศัลยกรรมทั้งหมดเนี่ยมันจะถ่ายทอดทางพันธุกรรมไม่ได้นักเรียนจะไปศัลยกรรมมายังไงก็ตามจะไปปรับจมูกปรับโครงหน้าไปกรีดตาสองชั้นยังไงก็ตามนะครับการศัลยกรรมทั้งหมดไม่สามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ เนาะอันนี้ดูพ่อแม่ไปศัลยกรรมมาเนาะยังไงพ่อแม่นะไปศัลยกรรมเพิ่มจมูกมายังไงลูกก็จะไม่มีจมูกนะไม่ว่ายังไงก็ตาม อันเนี้ยเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ที่มันจะถ่ายทอดไม่ได้นะครับการศัลยกรรมไม่ว่านักเรียนไปศัลยกรรมมายังไงก็ตาม ปรับรูปหน้าไปทางไหนก็ตามนะครับจะไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ รอยแผลเป็นแบบเนี้ย รอยแผลเป็นต่างๆก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ นักเรียนไปประสบอุบัติเหตุมีแผลเป็นติดตัวไปตลอดชีวิตยังไงรุ่นลูกออกมาก็จะ ไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมไฝ อะไรพวกนี้จะไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ไปประสบอุบัติเหตุมีรอยแผลบริเวณหน้าก็จะไม่ถ่ายทอดสู่รุ่นลูกแน่นอน รอยแผลเป็นเนาะอันนี้เขียนผิดนะทรงผมนะครับ ทรงผม ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นักเรียนจะไปดัดผมมา เราไปดัดผมดัดผมดัดผมยังไงลูกก็จะไม่ได้ผมงอผมหยิกนะครับ มันก็จะเป็นผมตามธรรมชาติตั้งแต่เกิดของเรานะครับ แบบนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมไม่ได้นะครับ ตอนนี้จะใช้สมุดจดนะครับ ตอนนี้จะใช้สมุดจดเราจะจด2ส่วนนะครับคือสิ่งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้กับสิ่งที่ไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ จดอยู่2ตารางเนาะ2ฝั่ง สิ่งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ก็จะมีการลักยิ้ม สีผิวขนาดที่ครูพูดไปด้วยนะก็หยิบสมุดมาเขียนวันที่แล้วก็จดนะครับจดตารางนี้ทั้งตารางเลยนะครับ ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ก็จะมีลักยิ้มของคนเราเนาะสีผิวของคนเรา ลักษณะผมนะผมตรงผมหยิก ผิวดำผิวขาวผิวสีแทนนะครับลักยิ้มมีลักยิ้มหรือว่าไม่มีลักยิ้มอะไรพวกเนี้ยจะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ น้ำหนักส่วนสูงบางส่วนเนาะถ่ายทอดทางพันธุกรรมบางส่วนมาจากอาหารการกิน ลักษณะคิ้วนะครับคิ้วต่อคิ้วห่างอย่างเงี้ยเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ติ่งหูมีติ่งหูแล้วก็ไม่มีติ่งหู หมู่เลือดนะครับถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ถ้าพ่อหมู่ A แม่หมู่ A ลูกความคาดการณ์น่าจะเป็นก็น่าจะเป็นหมู่ A แม่หมู่ B พ่อหมู่ B ลูกก็น่าจะเป็น B พ่อหมู่ A แม่หมู่ B ลูกที่เป็นก็อาจจะเป็นหมู่ A ก็ได้เป็นหมู่ B ก็ได้เป็นหมู่ AB ก็ได้แล้วแต่ อันนี้คือหมู่เลือดนะครับฟังไปด้วยจดไปด้วยนะครับ จดหน้านี้นะครับทั้งหน้าเลย แล้วก็ชั้นหนังตาเนาะตาชั้นเดียวกับตาสองชั้นนะครับ ก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ แล้วก็การห่อลิ้นเนาะบางคนห่อลิ้นได้นะ บางคนม้วนลิ้นได้บางคนพับลิ้นได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะทางพันธุกรรม แล้วอะไรล่ะที่ไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมนะก็อีกฝั่งหนึ่งของตารางนะครับอันที่ไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของการศัลยกรรมรอยแผลเป็นรอยสักทรงผมพวกนี้นะครับ จะไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรม ตอนนี้ให้เวลานักเรียนจดนะครับ เราจะจดหน้านี้ลงไป เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมีเกม1เกมนะพร้อมกับกิจกรรมนะครับถ้าเล่นเกมเสร็จแล้วก็จบคาบนี้นะครับคาบนี้มีเนื้อหานิดเดียว มีแค่นี้แหละ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำภาระงานร่วมกันนะครับ ตอนนี้ให้เวลาจดนะคะเพราะสิ่งที่นักเรียนจดเนี่ยจะเอาไปทำงานต่อ ติดตามงานเนาะใครที่ค้างงานอะไรไปดูในไลน์นะครับ ตอนนี้ให้เวลาจด สัก5 นาที ตอนนี้ให้เวลาจดนะครับ มันประชากรร่อยหล่อมากเลย
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวรอให้เวลาเพื่อนอีกสัก 2-3 นาที
ครับ
เดี๋ยวจะส่งลิงก์งานไปให้นะครับสักครู่ เหลืออีก2 อาทิตย์เนาะ เหลือ2 อาทิตย์เธอจะขึ้นป.6 แล้วนะ ได้เวลาหาที่เรียนแล้ว
คือไงอะครับ
คือจะต้องหาที่เรียนนะไปสอบอะ
ว้าย
บางที่เขาเปิดตั้งแต่ป.6 เทอม 1แล้วนะ รับสมัครตั้งแต่ป.6 เทอม 1เนี้ยโครงการเรียนดีอะไรพวกเนี้ย ก็เอาเกรดไปยื่นหรือว่าความสามารถพิเศษอะไร ใครเป็นนักดนตรีใครเป็นนักกีฬาใคร ไปแข่งอะไรมาบ้าง ก็ไปยื่นตั้งแต่ป.6 เทอม 1บางทีเขาก็รับสมัครล่วงหน้าก่อนตั้งแต่ป.6 เทอม 1แล้วอย่างเงี้ย อย่างพี่ป.6 ตอนนี้แบบบางคนก็มีที่เรียนก่อนแล้วตั้งแต่เทอม 1อย่างเงี้ย ก็จะจบป.5 แล้วป.5 ปุ๊บป.6 เทอม 1ก็เริ่มสมัครสอบใครจะไปสอบที่ไหนที่ไหนเปิดบ้างก็ต้องตามไป สมัครก่อนสอบก่อนก็ติดก่อนก็สบายใจก่อนมีที่เรียน หรือว่าใครจะเรียนที่นี่ต่อมันก็จะมีรอบทุนรอบโครงการรอบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีห้องให้เลือกเรียนอีกไม่ใช่มีแค่วิทย์คณิตเนาะมีวิทย์คณิตภาษามี การงานมีอะไรพวกนี้
ครูครับ เสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวให้เวลาเพื่อนอีก1 นาทีถ้วนใครยังไม่เสร็จบ้างเปิดไมค์บอกมา มีไหม
เสร็จแล้วครับ
ครับผม ไปต่อแล้วนะ เก็บคะแนนดีๆส่งงานด้วยนะจะได้เกรดดีๆ เกรดจะได้ไม่ยาก มากมายเกรดส่วนใหญ่มาจากงานนะไม่ได้มาจากการสอบนะครับ ต่อไปขอเวลาเรียกงานมาแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นงานชิ้นนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อน งานชิ้นนี้ทำไปหรือยังเนี่ยจำไม่ได้ยัง คราวที่แล้วเป็นจดในสมุด ตีนะครับอันใดที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมเนาะสามารถถ่ายทอดไปจากพ่อแม่ สู่ลูกได้นะก็ตีอันนั้นระหว่างลักษณะคิ้วกับไฝบนใบหน้าเนาะ อะไรมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะอะไรก็กดตีไปเอาหาย อย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะผ่านหนึ่งด่านแล้วก็ข้ามไปด่านถัดไปนะครับให้ตีลักษณะที่มันเป็นลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ อันไหนที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมนักเรียนก็ตีตีตีแล้วมันก็จะผ่านด่านนั้นๆไปเนาะ แป๊บหนึ่ง ส่งไปในลิงก์ 5/1 นะใครมีชื่อถึงออกได้นะครับ อย่าเพิ่งออกนะทำงานให้เสร็จก่อนเสร็จในคาบเลยเนาะจะได้ ไม่ต้องมาเคลียร์งานค้างอะไรเยอะแยะไม่งั้นงานมันก็จะค้างเต็มไปหมด โอเคส่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้เชิญจัดการงานครับ
ครูครับเข้าไปเล่นได้หรือยังครับ
ได้เลยครับลิงก์ส่งไปแล้วนะ มีชื่อถึงออกได้นะ เอาคะแนนเยอะๆ ตีอันที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม
คุณครูครับผมขอออกไปทำได้ไหมครับ
ครับแล้วกลับมาดูคะแนนด้วย
เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ครับ
ครับ